เข้ามาอีกหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับ Yamaha ด้วยครับเด้อนะครับE344 นะครับผมสีบอลเทานะครับสีบอลเงินนะครับผม ตัวนี้จะมีตำหนินะครับจะมีตำหนิจากการขนส่งนะครับเด้อนะครับขอแจ้งไว้ก่อนนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวนี้คุณยังทากาวไว้เรียบร้อยนะครับมัน โดนกระแทกนะครับระหว่างขนส่งนะครับ ตัวนี้ปกติคุณยังขายอยู่ 6,900 นะครับแต่ตัวนี้ ลดให้เป็นราคาพิเศษนะครับเป็นราคาพิเศษ 6,500 นะครับ 6,500 ส่งฟรีนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ พร้อมวิธีการเล่นนะครับผมวันนี้หนังสือโน้ตกระสีแถมให้นะครับนี่ มีตามนี้เลยนะครับผมนี่วิธีการลงยังเอาไว้ ทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับรุ่นนี้จะลงได้ทีละจังหวะนะครับเล่นได้ทีละจังหวะแล้วก็ เซฟนะครับดึงมาไว้ นะครับอยู่ในเครื่องหมดแล้วนะครับจังหวะนะครับผม แซกโซโฟนครับ มีตำหนิอยู่ตรงมุมนะครับ แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานครับผม สภาพโดยรวมยัง สวยงามนะครับ 6,500 บาทนะครับเด้อ 081-574-7015 นะครับ เลือกเสียงมาเลยครับ รุ่นนี้เซฟเสียงนะผู้แต่งไว้เป็นแถวนะครับแถวช้า เพลงช้าเพลงปานกลางเพลงเร็วนะครับ ตัวนี้ติดภาษาไทยตรงปุ่มให้เรียบร้อยครับผมพร้อมหนังสือโน้ตแถมให้นะครับ อะแดปเตอร์ครับผม โซโล่กลองครับผม นี่ก็เปลี่ยนไว้ที่เปลี่ยนกับเปลี่ยนไปเสียงพิณกับ ท่านใด สนใจใน เสียงของ Yamaha นะครับไม่ควรพลาดนะครับเครื่องนี้นะครับ ครับรุ่นนี้ปรับดึงเสียงครับ เดี๋ยวเรื่องสีร่องนะครับตัวนี้ก็สีโซโล่กองครับนี่ติดภาษาไทยให้เบิร์ดแล้วครับผม ที่เวลาสิโหลดนะครับกดฟังก์ชันนะครับกดฟังก์ชันไปที่ ฟังก์ชันที่ 8นะครับนี่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ regis นะครับ มันจะมีจังหวะอยู่ในนี่นะครับนี่โบเลโลนะตอนที่เขาสิโหลดโบเลโลตัวนี้เขาก็มากดโหลดนะครับ โหลดคือเลข0นี่กูยังเขียนไว้โหลดกดปุ๊บ โหลดโอเคไหมเขาก็กด yes นะครับกด yes ก็คือตรงนี้ครับ ตรงข้างกับโหลดตัวนี้ ก็ใช้เวลาโหลดสักครู่นะครับ เวลาโหลด เราก็สามารถมาปรับ เดี๋ยวสิลองปรับให้เบิ่งนะครับ ถ้าเขาจะมีการปรับแล้วก็เซฟลงปุ่มต่างๆนะครับ นี่ complete ครับเรียบร้อยครับผมนี่ complete เรียบร้อยละเราก็ลองเล่น นี่ครับประมาณนี้ครับกดคอร์ด อันนี้เขาปรับความช้าเร็วอยู่นี่ครับ ปรับ tempo ตรงนี้ คุณเจียงสีมันอยู่จาก65นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้คุณเจียงสีมาเซฟอันเสียงเมื่อกี้ ไปปุ่มที่2นะครับ คุณเจียงสีมากด regis ครับ เบิ่งได้ครับวิธีการเซฟเด้อ นะครับ กดค้างไว้ครับ mem no เขาจะไว้เลข2มันบ่ครับเขาก็กดลงไปเลข2ครับ overwrite ก็คือการเซฟทับนะครับ เลข02คือเซฟทับ02มันบ่เขาก็ กด yes ครับนี่ writing ก็คือการบันทึกครับ นี่เห็นป่ะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับเขาได้เสียงแซกแล้วครับตัวนี้ได้เสียงแซกโซโฟน จังหวะโบเลโรแล้วเขาก็ปรับปุ่มที่1ลองมือครับ นี่มันเป็นเสียงออร์แกนป่ะครับเขาก็สิมาปรับ จังหวะ ความเร็วให้เป็น 065 เหมือนกันนะครับนี่ tempo 065 เสียงออร์แกนนี่ครับลองเล่นเบิ่ง นะครับ เนี่ยสิพาเฮ็ดเทละปุ่มเลยนะครับเด้อเขาก็มาเซฟลงปุ่มที่1ครับอันนี้ กด memory ค้างไว้ครับเหมือนเดิมครับ ให้มันขึ้น mem no เหมือนเดิมนะครับเอากับกดเลข1ครับ overwrite ทับ คือเมื่อกี้มันความเร็ว120มันจะกลายเป็นความเร็ว60 65นะครับนี่เรียบร้อยครับ นี่ครับก็เปลี่ยนเสียงไปที่2เห็นไหมครับจังหวะมันก็จะบ่ มันจะบ่กระโดดนะครับความเร็วมันจะบ่กระโดดนะครับปัจจุบันนี้เขาก็มาเอาเสียงกีตาร์ครับไป เขาสิมาปรับเป็นจังหวะให้มันเท่าเดิมคือเก่า ก็ กดช้าเร็วตรงนี้นะครับแล้วมันจะขึ้น120มาครับเขาก็มากดเป็น065เอาให้มันเท่ากันว่าไงคือ1 2 3นี่เห็นมันเป็นความเร็วซ้ำกัน เขาก็ลองเล่นเบิ่ง กดคอร์ดมา นี่ครับก็มาบันทึกครับอันนี้ครับกด regis ค้างไว้ครับ นี่หน้าจอขึ้นคือเก่าแต่ว่าตัวนี้ลงเลข3ครับกดเลข3 overwrite ปึ๊บเซฟทับว่าไงว่าเซฟทับอันเก่า ได้แล้วครับนี่ครับแถวนี้ได้แล้วครับเพลงช้า เปลี่ยนเสียง เห็นไหมครับ เปลี่ยนเสียง เห็นไหมครับ ได้แล้วครับนี่แถวแรกได้แล้วนะครับ ทีนี้แถวนี้เราก็เอามาทำเหมือนกันนะครับ ความเร็วเราก็แล้วแต่เขาสิตั้งนะครับเขาสิตั้งเป็น120ตั้งเป็น130ก็แล้วแต่เขานะครับปานกลางกับอยู่ประมาณจัก100นะครับก็จะสิประมาณ ตั้งไว้ให้มันอยู่100นะครับผมนี่วิธีการทีนี้ วิธีการให้มันเหมือนกันก็คือ กูเด็กจะมาเซฟตัวนี้ มาที่นี่สิลองมาโหลด จังหวะนะครับจะลองโหลดจังหวะหนึ่ง อันนี้ก็แนะนำเลยครับสังเกตว่าเมื่อกี้เขาอยู่จังหวะอยู่ regis อยู่แล้ว มันสิกลับมาหม่องเก่านะครับ มันสิกลับมา08คือเก่าเหมือนเขาสัวเขากดเลยเฮ็ดจังไดครับ ถ้าเรากดไป09เขาต้องกดไปเรื่อยๆเป็นยำครับเขาบ่ต้องกดครับเขามากดค้างไว้ครับเดี๋ยวกูเด้งใส่มือซ้ายเด้อ กดปุ่มนี้นะครับเบิ่งจอนะครับ แล้วก็มากดลบอยู่นี่ครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับมันจะกลับมา008คือเก่านะครับเขาสามารถกดลบได้นะครับ กดลบก็คือมันจะย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับมา นี่นะครับ เขาก็ไปโหลดซัวก็จะเป็นจังหวะ จังหวะปานกลางเนาะเอาเป็นจากภูไทยแล้วกันนะครับ เอาเป็นภูไทยหรือว่าลำเพลินก็ได้นะครับซาซาจาก100นะครับ เอาเป็นภูไทยแล้วกันนะครับจังหวะภูไทยนะครับ จังหวะภูไทยมันสิซาอยู่ประมาณ มันจะบ่ได้ซานะครับเอาที่โหลดเขาต้องโหลดก่อนนะครับต้องกดโหลดปุ๊บโหลดโอเค นะครับนี่ครับจังหวะไทยมันจะอยู่137นะครับ มันจะอยู่ตรง137นะครับกดจังหวะดูว่าตอนนี้มันเป็นจังหวะอีหยังเวลาเขาจะเช็คว่า ตอนนี้ในเครื่องเขาเป็นจังหวะไหนเขากดจังหวะนะครับเบิ้งเนี่ยกดปุ๊บนี่ครับ137ภูไทยเขาเล่นมือ กด เบิ้ง tempo ครับ เนี่ย85เขากับปรับขึ้นอีกครับ จัก90ก็ได้ครับบ่ต้องเร็วบ่ต้องช้า เขาอยากให้ได้90เป็นบ่ครับเขาก็มากด memory ค้างไว้ครับครูเด็กสิลงแถว2ได้ครับบัดนี้เลข4บัดนี้เห็นว่ามันจะเป็นเลข4ละ7คือจะให้มันเป็นความเร็วช้าความเร็วปานกลางนะครับ แต่ละแถวให้มันต่างกันนะครับ มาเบิ่งแถวที่2มานี่ครับ นี่สังเกตว่าเขาเล่น มันสิซ่าบ่ครับเขาต้องปรับมันความเร็วมาซ้ำกันนะครับมันอยู่เท่าไหร่090บ่ แล้วก็ memory ค้างไว้ครับลงปุ่มที่5ครับ4 5 6มันก็จะเท่ากันนะครับ อันนี้คือบันทึกนะครับกำลังบันทึก เขาก็ไปกดแล้วก็ไปเลข3ปรับความเร็วมันเท่ากันครับ090เหมือนเดิม ความเร็วที่90แล้วก็ memory regis ค้างไว้ครับลงเลข6เขาก็จะได้เสียงอันนี้เป็น เสียงกีตาร์ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ที่มี จังหวะเร็วๆนะครับครูเที่ยงก็สิแต่งไว้ตัวนี้ นะครับสิเอามาลงไว้นี่ลองเบิ่งวิธีการนะครับ กดฟังก์ชันครับกดเทียเดียวครับเห็นว่าคำมันจะกลับมาหม่องเก่าเลยครับ ครูเที่ยงสิเอาไปเป็นจังหวะหมอลำ จังหวะหมอลำหรือว่าโมลาพาซิ่งนะครับ จังหวะกลองยาวก็ได้นะครับนี่หลายๆจังหวะนะครับ มโหรีอีสาน นี่โมลาพาซิ่งนี่ครับของอาจารย์อันนะครับผมขอบคุณอาจารย์อันนะครับผมกดโหลดครับ โหลดแล้วก็เยสนะครับ วันนี้คุณเอกสิมาแต่งไว้789ได้ป่ะนี่ ให้มันความเร็วประมาณจาก130นะครับ130ให้มันเร็วๆจักหน่อยนะครับเป็นจังหวะลำเพลินได้จังหวะสามช่าได้นะครับ กดจังหวะเนี่ยมาแล้วครับจังหวะนี้มาแล้ว เขาจะเอาเสียงกีตาร์ไว้เลขเก้านะครับ นี่เห็นไหมครับเบิ่งความเร็วครับเขาเสียจัก130ก็ได้ คุณเอกไม่เสียไว้เลขเก้าได้ครับนี่กด register ครับ นี่ลงเลขเก้า นะ เสียงกีตาร์ต้องไว้เลข8แล้วครับเอาไหมครับเอาไหมเอาไหม memory ค้างไว้ครับ เลข8เพราะว่าจะเป็นออร์แกนนะครับทุกแถวจะเป็นออร์แกนกีตาร์แซกเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวจะมาเอาไม้มาเสียบเลข4เสียงออร์แกนนะครับปรับความเร็วให้มันเท่ากันครับ130มาเดี๋ยวจะเป็น memory ไว้เลข7ได้ป่ะนี่นะครับแถว7 8 9มันก็จะเร็วเท่ากันนะครับ อันนี้7อันนี้7อันนี้8อันนี้8ครับนี่ register 8ต่อไป9ครับเขาจะไปเอาเสียงแซกมา เอาที่เราเสียงแซก เสียงกีตาร์ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ แซก เอา ปรับความเร็วครับให้มัน130เหมือนกัน ไว้เลขเก้าแล้วกันนะครับมันที่มันคือกัน เห็นไหมครับเขาจะได้แล้วครับ7 8 9นี่แถวนี้ก็จะได้ความเร็วเท่ากัน มาเลข8 9เห็นไหมครับได้แล้วครับ7 8 9เท่ากันนะครับ6กับซีซ่า5กับซีซ่าลง4ประมาณนี้นะครับผมเอาถ้าใครสนใจนะครับเด้อเครื่องนี้ จาก 6,900นะครับมันมีตำหนินะครับมันมีตำหนิที่ครูเที่ยงแจ้งไปนะครับติดกาวไว้ให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติ จาก 6,900 ลดเหลือ 6,500 บาทนะครับ 6,500 นี่คือรวมส่งนะครับผม 6,500 รวมส่งนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาครับ 081 574 7015 นะครับ 081 574 7015 ครับผมขอบคุณครับ